นะครับ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Miremu กันอีกแล้ว วันนี้อยู่ในเกม Pro piece กับ อ่าคลิปที่ไม่ได้ลงมานานนานนะครับ วันนี้อยู่ในอัปเดตที่สามอัปเดตใหม่ของ Pro piece นะครับ ตอนนี้ Pro piece ได้มีผลใหม่เข้ามานะครับ ก็คือผลแพรวพราวนะครับ ผลหมีแหละ อยู่ tier S นะครับ ก็ tier ค่อนข้างที่จะดีอยู่เลยนะ แต่ว่ามันจะมีที่จริงมีผลสายฟ้าด้วยนะแต่ว่าอ่าสุ่มไม่ออกไงคือมันสุ่มไม่ได้ก็ ก็ไม่ได้ทำคลิปอะเนี่ยสุ่มตรงเนี้ยไปครับ ก็รอสิบสามนาทีเพื่อจะสุ่มต่อมันรอแบบสิบห้านาทีได้สุ่มหนึ่งผลนะแล้วผมขี้เกียจเก็บเพชรมาด้วยนะ ก็เลยไม่ได้สุ่มให้ดูนะ โอเคครับ ครับ สิ่งที่อัปเดตมาก็คือเวลน่าจะหนึ่งพันแล้วนะครับ น่าจะหนึ่งพันแล้ว ใช่ใช่ใช่เยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าคุณจะ restat นะครับ คุณต้องใช้ยี่สิบห้าไอ้เจ็ดสิบห้า gem เจ็ดสิบห้า gem แล้วก็ไม่งั้นก็ใช้ Robux ในการซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอ่านสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ โอเคนะครับสรุปสำหรับสรุปคร่าวๆของอัปเดตนี้นะครับ ที่มันมาแบบมาแบบมาแน่ๆครับ ก็อย่างแรกครับก็จะมีเป็น อ่าเกาะใหม่มานะครับ น่าจะเป็นพวกเดโรซ่านะครับ แล้วก็ Snow Mountain นะครับ อ่า แล้วก็บวก quest มาใหม่หก quest นะครับ ก็ขี้เกียจฟาร์มอะแล้วก็ stat ตัน อ่า อยู่ อ่า เวลตันอยู่ที่หนึ่งพันนะครับ แล้วก็แก้ bug พวก เอ็น พี ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เพิ่มผลพราวเข้ามาหนึ่งผลก็คือผลหมีนี่แหละ ผลนี้แหละ เดี๋ยวมารีวิวให้ดู Tier S นะครับ แล้วก็ add นะครับ พวกปุ่มเข้ามานะครับ ปุ่มพิเศษนะ แล้วก็เพิ่มเป็น อ่า อะไรนะ เป็น G จี ยู ไอ แบบพวกคุณครูสอนเข้ามาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเพิ่มตัวอะไรมานะ เดี๋ยวค่อยไปหาที่หลังมานะ แล้วก็พวกแก้บั๊กอัปเดตในแบบของโทรศัพท์อะพวกตอน dash ปุ่ม dash อะโอเค dash ดีขึ้นแล้วนะ แล้วก็ อ่า สิ่งที่เพิ่มใหม่ก็คือนะครับ เป็นพวกไอคอนของผลปีศาจนะครับ ของ Rumble Fruit ก็เพิ่มไอคอนเข้ามาละ แล้วก็แก้ผลผลสั่นนะครับ แก้ skill ของผลสั่นนะครับ พวกปุ่มนะ แล้วก็น่าจะปรับ damage ด้วยแหละนะครับ แล้วก็ผลจะหายทุกๆ ยี่สิบ นาทีนะครับ สาสามารถอ่า reset stat ได้แต่ว่าเสีย เจ็ดสิบห้า gem หรือ สิบห้า Robux นะครับสำหรับการ restat หนึ่งรอบนะครับผม มีการแก้พวกเอ่อบูสุนะครับ ก็คือฮาคิเกราะแบบนี้นะ แก้ bug ฮาคิเกราะ ไม่รู้เขาแก้อะไรมานะ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มที่เก็บดาบมาอันนี้แบบชอบมากชอบมากๆนะครับ ชอบมากเลยนะที่เก็บดาบนี้เลยนะครับ ที่เก็บดาบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะอยู่ทุกเกาะแหละ Inventory นะครับ อย่ากดเข้ามานะครับ จะมีของทั้งหมดก็คือมีเขี้ยว เขี้ยวหมาเป็นของอีเวนต์จะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของพวกธรรมดาจะเป็นสีม่วงก็จะเป็นแบบของซื้อธรรมดา แล้วก็สีแดงจะเป็นพวก regen นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค ได้เวลารีวิวผลกันแล้วนะครับ ได้เวลารีวิวผลกันแล้วสำหรับ skill แรกนะครับ Paw Barrage นะครับ เดี๋ยวไปทำที่จริงผมเสียสละผลแสงเลยนะเนี่ยเพื่อผลแบบผลใหม่มารีวิวอะเออไม่มีคลิปลงไม่ใช่อะไรหรอก รับ quest รับไม่ได้แล้วนะครับ น่าจะแบบถ้าแบบเวลเกินแล้วก็ห้ามรับแล้วนะ ประมาณนั้น โอเคมาดู skill แรกนะครับ อุ้ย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 เกินนะเกินนะ Paw Barrage นะครับ กดไปปั๊บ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 ปล่อยหมัด อ่า ปล่อยหมัดอากาศไปแบบนี้เลยนะครับ ดูใหม่ไปทีมแบบนี้นะ แบบนี้ปั๊บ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 แบบนี้เลยนะครับ skill นี้เดี๋ยวดู damage แป๊บ หมัดละร้อยหกสิบอุ้ยแรงอยู่นะ หมัดร้อยหกสิบปล่อยไปหลายนัดอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ Heavy Pain Pow นะครับ ก็ ความเจ็บปวดที่หนักแน่นแบบ เอ่อกดไปเลยปึ๊บ เหมือนท่านี้เอาไว้ใช้กับโซโลมั้งท่าที่ใช้กับโซโลอ่ะ ก็จะเป็นบอลสีแดงไปเลยแบบนี้ cooldown หกจุดอ่าหกจุดห้าครับ แล้วก็น่าจะทำ damage เป็นหลายแบบเป็นติดอะติด burn อะอุ้ย skill นี้นะ skill นี้แบบน่าเล่นมากเลย ดูนะแบบติดติด burn ด้วย ติด burn ด้วยนะเอ้ย ได้อยู่นะ ดู damage ดิ ไหนดูเราดู damage หน่อย ใครไม่รู้ป้าบดู damage ไม่ทัน แต่ว่าติด burn ดีอยู่มากเลยนะห้าสิบสี่รัวๆเลยนะ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ Paw Nuke อุ้ย Paw Nuke ว่ะแล้วตัวกูติด bug ฮัลโหล โอเค เดี๋ยวรีตัวแป๊บนึง Paw Nuke นะครับ เดี๋ยวมาโชว์ skill Paw Nuke skill สุดท้ายให้ดู โอเคนะ เท่า nuke ปั๊บแบบนี้เลย เป็นก้อนเล็กๆไปน่าจะระเบิดรุนแรงนะครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้แบบให้ดูแบบต้องโดน น่าจะต้องโดนหมอนอะไม่ใช่เจอท่านี้ไปก่อนเลยกัน damage อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะสำหรับท่าสี่นะ stat ผมก็ Devil Fruit อ่า Devil Fruit แค่ ห้าร้อย กว่าเองนะ ดู skill nuke กันเถอะครับ ชิวตุ้ม อุ้ย อุ้ย ทั้ง map อุ้ย โกงอยู่นะ ผมว่าโกงอยู่นะ อ่ะคุณดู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 นะ คุณดูนะ Paw Nuke ปั๊บ ตุ้ม อุ้ยตาย บอกเลยตาย พี วี พี ก็ใช้ได้อยู่เลยนะ พี วี พี ก็ถือว่าใช้ได้นะ ดู skill มันใหญ่ดีนะ แต่ว่า skill V มันเป็นลูกอัดลูกเล็กๆไง แล้วก็ระเบิดตุ้ม แบบนี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับใคร ที่ เจอผลนี้เอามาใช้ก็เอามาใช้ได้นะแต่ว่าถ้าคุณมีถ้าคุณคิดว่าผลคุณใช้แบบมีผลที่ดีกว่าก็ใช้ผลที่คิดคิดว่ามันมันดีอะเออ ก็เดี๋ยวผมก็ค่อยไปหาผลแสงกลับมานะเพราะผมส่วนมากผมใช้ผลแสงบินไง แล้วก็ส่วนมากก็จะใช้ดาบโจมตีอะเออ อันนี้ก็ยังโกงเหมือนเดิมนะดูปั๊บ ก็ยังโกงเหมือนเดิมนะครับสำหรับเคียวอีเวนต์โอเคคลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็มาสรุปอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผมเกาะใหม่เกาะใหม่น่าจะแบบ เดี๋ยวจะอ่า เกาะใหม่นะครับก็ไปดูคลิปคนอื่นก็ได้นะพี่เมาส์พี่เมาส์เออ <laughs> ไม่งั้นก็ผมอาจจะมาทำนะถ้ามีคนขอเยอะนะแต่ว่าผลสายฟ้าที่แบบหายากมากๆเลยครับ tier มันอยู่ tier เอส เอส เลยนะ tier เดียวกันกับผลพวกผล dark อะผมน่าแบบ ต้องไปเก็บพวกอะไรนะ gem มาสุ่มเอานะแล้วก็ ผมลืมบอกไปคืออ่าผลน้ำแข็งอ่ะมันสามารถเดินบนน้ำได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผล awake นะถึงจะเดินบนน้ำได้ผลจะเกิดทุกๆสี่สิบห้านาทีนี่ครับหนึ่งผลแล้วก็หายไปทุกยี่สิบนาทีก็ประมาณนั้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับสาระมาหน่อยละกันตานี้บ๊ายบาย เพียง